You Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขออีกเพลงหนึ่งได้ไหมอ่ะพอสับอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดปิด
น้อง
ปิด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 น้องอายุสามสิบ
น้องอายุห้าสิบ ห้าสิบ
ทำไมยังสวย
ทำไมยังไม่มีแฟน
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนครับ
โอเค
ให้พี่แคทอธิษฐานนิดนึงเนาะ
โอเคครับได้ครับ
หนึ่งสองสามอธิษฐานครับ
หมดเวลานะครับอ่ะเอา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 
อย่าตกนะพี่ โอ้เป่าจนช็อกโกแลตปิวอ่ะ
เสียดายอ่ะของกินอ่ะ
แต่ที่สำคัญคือพี่รุธเก็บกินครับ
ไอ้ผมไม่ได้กินเว้ย
และมีของเล็กๆน้อยๆนะครับ
ว้า
มอบให้พี่แคทด้วยครับจากพวกเราทั้งสามคนแล้วก็พี่แดงพี่แมวแล้วก็พี่
นี่
อ่า
แนนทุกคนทุกคนเลยครับครับ
นี่คือสุดยอดกิฟต์นะฮะ
วอชเชอร์หรือเปล่า
gift voucher จาก
ประเทศสเปน เมืองบาร์เซโลนา
โรงแรม
ครับผม
โรงแรมเอสปาโยล
โอ้ปรอยสปยอมเปียว
บงเตรียบงไตรยี
ไม่ใช่วะ
ก็เป็นแล้ว
ไม่ใช่โอ้ย
ทีมงานครับขอรับรับเค้กนิดนึงครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรับรับรับหน่อยรับหน่อยครับรับหน่อยอันนี้คืออะไรฮะ
ไปเขารวยเนาะ
แน่นอน
ไปทุกคนเลย
นี่คืออะไรฮะข้างในคืออะไรอ่ะไม่รู้เหรอ
เออ
อ่าบ้านพี่รุ่นมีอีกไหมครับ
โทษนะฮะโทษนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าหลังก็อย่าห่อเขาจะรู้เข้าหลังก็อย่าห่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
กระดาษของขวัญนี้มาจากประเทศอิตาลี
แล้วแล้วแล้ว โอ้ยนี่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 
ผม
สร้อยคอนี่ของสองปีที่แล้วนะ
นะฮะ
อ่าบ้านพี่รุนะ
ผมรู้นะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าโบเนี่ยนะฮะลักษณะคล้ายกับโบที่อยู่ในเมืองของฟลอเรนซ์มันต้องมาจากอิตาลีแน่ๆนะครับมั่นใจนะ
เอาเดี๋ยวพ่อ เอาเลย เอาเลยจะไปรอบโลกพ่อก็ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครพ่อนาย
และและและที่กล่าวมาทั้งหมดอยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ดหมดเลย
ใครบอกบิ๊กซีต่างหากบิ๊กซีอ้อมใหญ่
อยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ดหมดญี่ปุ่นสเปน
ทั่วหมดเลย อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป